อยากให้เรามีโอกาสขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันเวลานี้ครับ สำหรับวันเวลาที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้ ชีวิตและจิตใจของเราที่พระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองดูแลรักษา ตลอดทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมา ตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมา ที่พระองค์ทรงอยู่ด้วย พระองค์ทรงนำหน้าเรา พระองค์ทรงระวังหลังให้กับเรา และพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเรา ท่ามกลางปัญหาที่เกิดขึ้น เราทั้งหลายมีชีวิตอยู่โดยพระคุณของพระเจ้า และพระคุณของพระเจ้าที่ให้กับเราทั้งหลาย ทำให้เราอยากขอบพระคุณพระองค์ ทำให้เรา อยากใกล้ชิดพระองค์ นมัสการพระเจ้าด้วยกัน ทุกครั้งที่ย้อนมองกลับไป ในวันวาน ฉันได้เริ่มต้นมาอย่างไร เดินตามพระองค์มอบชีวิตไว้วางใจพระองค์นำให้มี วันนี้ เรื่องราวที่ดูว่าเป็นไป ไม่ได้ พระองค์ทรงนำในทุกที สิ่งที่มีในใจ วันนี้คือความซาบซึ้ง ในรักมากมายอยากขอบพระคุณพระองค์เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเคลื่อนไหว พระพรหลั่งไหล เหมือนหยาดฝน ปลอยปลาย อยากขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหน ขอขอบพระคุณ เพราะว่าได้รับมามากมายจนเกินพอ ชีวิตนี้ขอมอบถวาย ขอพระองค์ใช้ฉันคนนี้ตามพระทัยทำ สิ่งใด ยินยอมเชื่อฟัง เพราะทรงกระทำสิ่งเล็กน้อยให้ยิ่งใหญ่ พระหัตถ์พระองค์เปิดหนทาง ถ้าวันไหนไม่เคยหมดหวัง ฉันยังมีรักพระองค์เสมอ อยากขอบพระคุณ พระองค์เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเคลื่อนไหว พระพรหลั่งไหล เหมือนหยาดฝน ลอยปลาย อยากขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหน อยากขอบพระคุณพระองค์ ฮาเลลูยา อยากขอบพระคุณพระองค์เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเคลื่อนไหว พระพรหลั่งไหล เหมือนหยาดฝน โปรยปลาย อยากขอบพระคุณ พระองค์เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ เพราะสิ่งที่ตาไม่เห็น หูไม่ได้ยิน และสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้า ได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์ ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหน ขอขอบพระคุณพระองค์ ให้เรายืนขึ้นด้วยกันครับ เป็นการสมควรที่เราจะนมัสการพระองค์โมทนาพระคุณพระองค์ เราสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงกระทำแก่เราทั้งหลายอย่างดีเอเมน ฮาเลลูยา พร้อมกันเป็นการสมควร เป็นการสมควรที่จะโมทนาพระคุณ เป็นการสมควรที่จะโมทนาพระคุณ เพราะพระทรงรักษาแผลใจ ทรงพรันบาดแผลให้ใหม่ เป็นการสมควรโมทนาพระอีกครั้งด้วยกันเป็นการสมควร เป็นการสมควรที่จะโมทนาพระคุณ เป็นการสมควรที่จะโมทนาพระคุณ เพราะพระทรงรักษาแผลใจ ทรงพันบาดแผลให้ใหม่ เป็นการสมควรโมทนาพระคุณโอโมทนา โอโมทนา พระผู้ช่วยของเรา โอโมทนาเธอทูลทรงทำด้วยใจกตัญญู พระกรุณา ท่านนั้นนิรันดร แด่องค์พระวรด้วยคำสรรเสริญทุกวันสุภาพสตรี
เป็นการสมควรที่จะโมทนาพระคุณ
สุภาพบุรุษครับเป็นการสมควรเป็นการสมควรที่จะโมทนาพระคุณพร้อมกัน เพราะพระทรงรักษาแผลใจ ทรงพันบาดแผลให้ใหม่ เป็นการสมควรโมทนาโอโมทนา โอโมทนา พระผู้ช่วยของเรา โอโมทนาเธอทูลทรงทำด้วยใจกตัญญู พระกรุณา ท่านนั้นนิรันดรแด่องค์พระวร แด่องค์พระวรด้วยคำสรรเสริญทุกวัน เป็นการสมควรที่จะโมทนาพระคุณ เป็นการสมควรที่จะโมทนาพระคุณ เพราะพระทรงรักษาแผลใจ ทรงพันบาดแผลให้ใหม่ เป็นการสมควรโมทนาพระคุณพระเจ้าทรงสง่างาม พระเจ้าทรงสง่างาม ผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ พระเจ้าทรงสง่างามผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญโฮสานา โฮสานาพระองค์เป็นศิลาพระองค์เป็นศิลาเป็นความรอดของข้าโฮสานาพระองค์เป็นศิลาพระองค์เป็นศิลาเป็นความรอดของพระเจ้า พระเจ้าทรงสง่างามผู้ทรง พระเจ้าทรงสง่างาม ผู้ทรงสมควรแก่การสรรโฮสานา โฮสานาพระองค์เป็นศิลาพระองค์เป็นศิลาเป็นความรักของข้าโฮสานาพระองค์เป็นศิลาพระองค์เป็นศิลา ข้ายกเสียงสรรเสริญจอมราชา ข้ายกเสียงสรรเสริญจอมราชยกเสียงของเรายกใจของเรา ข้ายกเสียงสรรเสริญพระองค์ ข้ายกเสียงสรรเสริญพระผู้ไถ่ด้วยใจชื่นชม ด้วยใจ ชื่นชมยินดีเข้ามาเถิดร้องสรรเสริญมาเถิดมาร้องสรรเสริญร้องสรรเสริญร้องสรรเสริญด้วยใจ ดาวจอมราชาผู้เกรียงไกร มาเถิดมาร้องสรรเสริญร้องสรรเสริญร้องสรรเสริญด้วยใจ ดาวจอมราชาผู้เกรียงอีกสักครั้งด้วยกันข้ายกเสียง ข้ายกเสียงสรรเสริญจอมราชา ข้ายกเสียงสรรเสริญพระองค์ ข้ายกเสียงสรรเสริญพระผู้ไถ่ ด้วยใจ ชื่นชมยินดีพร้อมกัน มาเถิดมาร้องสรรเสริญร้องสรรเสริญร้องสรรเสริญด้วยใจฮาเลลูยา ดาวจอมราชาผู้เกรียงไกร มาเถิดมาร้องสรรเสริญร้องสรรเสริญร้องสรรเสริญด้วยใจ ดาวจอมพร้อมอีกครั้งด้วยกันมาเถิดมาร้องสรรเสริญ มาเถิดมาร้องสรรเสริญร้องสรรเสริญร้องสรรเสริญด้วยใจ ดาวจอมราชาผู้เกรียงไกร มาเถิดมาร้องสรรเสริญร้องสรรเสริญร้องสรรเสริญด้วยใจ ดาวจอมราชาผู้เกรียงไกร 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 ฮาเลลูยา ตบมือสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ เชิญพี่น้องนั่งลงครับ ทุกครั้งที่เรานมัสการพระเจ้าเราก็จะได้รับความอิ่มเอมใจ พระคัมภีร์ตอนหนึ่งบอกเราว่า เมื่อข้าพระองค์มองดูฟ้าสวรรค์อันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ดวงจันทร์และดวงดาวซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้ มนุษย์เป็นผู้ใดเล่า ซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงเขา และบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่า ซึ่งพระองค์ทรงเยี่ยมเขา พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด สถิตอยู่ท่ามกลางเสียงสรรเสริญของเราทั้งหลายในวันนี้ เราทั้งหลายอยู่ที่นี่ ยกเสียงของเรา ยกใจของเรา ทูตสวรรค์จะก้มกราบลง แทบพระบาท หน้าพระบัลลังก์ ดาวบนฟ้าที่มีมากมาย ยังต้องโห่ร้อง โมทนา เมื่อข้ายกชูพระเกียรติพระองค์ เมื่อข้ายกย่องประกาศพระนาม เมื่อข้าร้องสรรเสริญจอมราชา เมื่อข้าร้องสรรเสริญว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้าได้ยิน ทั่วจักรวาลนี้ ก็เปล่งเสียงถวาย ทุกๆสิ่งจะร่วมกันน้อมบูชา นมัสการพระองค์ ฮาเลลูยา ให้ภูเขาจะเคลื่อนสะเทือน เมื่อร้องเทิดทูน องค์พระผู้ไทย ให้แผ่นน้ำสานเส้นกระจาย จนโลกสั่นไหว ต่อพระสิริ เมื่อข้ายกชูพระเกียรติพระองค์ เมื่อข้ายกย่องประกาศพระนาม เมื่อ ร้องสรรเสริญจอมราชา เมื่อข้าร้องสรรเสริญว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้าได้ยิน ทั่วจักรวาลนี้ ก็เปล่งเสียงถวาย ทุกๆสิ่งจะร่วมกันน้อมบูชา นมัสการพระองค์ เป็นเวลาที่บริสุทธิ์เมื่อข้าเทิดทูนพระนามพระองค์ เป็นเวลาที่ข้าเติมเต็มทั้งจิตวิญญาณ ด้วยความรัก เมื่อข้าร้องสรรเสริญจอมราชา เมื่อข้าร้องสรรเสริญว่าพระเมื่อข้าร้องสรรเสริญ เมื่อข้าร้องสรรเสริญจอมราชา เมื่อข้าร้องสรรเสริญให้เรายืนขึ้นด้วยกันเมื่อข้าร้องสรรเสริญ เมื่อข้าร้องสรรเสริญจอมราชา เมื่อข้าร้องสรรเสริญว่าพระเจ้าเมื่อข้าร้องสรรเสริญเมื่อข้าร้องสรรเสริญจอมราชา ร้องสรรเสริญว่าพระเจ้าข้าได้ยิน ข้าได้ยิน ทั่วจักรวาลนี้ ก็เปล่งเสียงถวาย ทุกๆสิ่งจะร่วมกันน้อมบูชา ทุกๆสิ่ง ทุกๆสิ่งจะร่วมกันน้อมบูชาทุกๆสิ่ง ทุกๆสิ่งจะร่วมกันน้อมบูชา นมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์นมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์นมัสการพระองค์ฮาเลลูยา ข้าได้ยิน ทั่วจักรวาลนี้ก็เปล่งเสียงถวาย ทุกๆสิ่งจะร่วมกันน้อมบูชา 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 นมัสการพระองค์ฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้า
ในพระคัมภีร์สดุดีบทที่150ได้บอกว่า ให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้า ที่เราสรรเสริญพระเจ้านั้นเพราะว่า พระเจ้าเป็นผู้ทรงสร้างสรรพสิ่ง พระเจ้าทรงรักเรา พระองค์ทรงให้ชีวิตกับเรา พระองค์ทรงไถ่เราจากคนผิดคนบาปมาเป็นลูกของพระเจ้า พระองค์เป็นองค์จอมราชาในชีวิตของเราทั้งหลาย และที่เราเข้ามาที่นี่เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าพระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าที่อยู่ในหนังสือเท่านั้น แต่พระองค์เป็นพระเจ้าจริงที่อยู่วันนี้ในชีวิตของเรา บอกพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งครับเมื่อข้าร้องสรรเสริญจอมราชา เมื่อข้าร้องสรรเสริญว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้าได้ยิน ทั่วจักรวาลนี้ก็เปล่งเสียงถวาย ทุกๆสิ่งจะร่วมกันน้อมบูชาทุกๆสิ่ง ทุกๆสิ่งจะร่วมกันทุกๆสิ่งอีกครั้งด้วยกันครับ ทุกๆสิ่งจะร่วมกันน้อมบูชา นมัสการพระองค์ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า ข้าหลายขอยกย่องพระองค์เจ้าและขออัญเชิญพระองค์เจ้าประทับท่ามกลางข้าพงหลาย เคลื่อนไหวท่ามกลางข้าพงหลายอวยพรเหนือพระวจนะของพระเจ้าอวยพรเหนือที่ประชุมนี้แตะต้องพี่น้องที่ไม่สบายแตะต้องพี่น้องที่ลำบาก อวยพรพี่น้องข้าพงหลาย ในวันนี้ด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เชิญนั่งครับ